พี่ออกจะปลูกมันบ่ค่ะเฮ็ดยังโนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะเฮ็ดยังค่ะไหนนะเฮ็ดยังแซ่ธอนมันจ้าแซ่ธอนมันจ้าแซ่ธอนมันไปปลูกนี่บ่จ้าแซ่ธอนมั่นโอ้ค่ะอ่ะจำแซ่บอกเื่อนีอย่าเพื่อนี่อย่างแซ่แซ่อกอันนี้สมแดงซีวมะพาวค่ะอ๋อสมแดงซีวมะพร้าวแล้วแซ่ทอนมันจ้าแซ่ทอนมันแซ่จจ๊ไหนค่ะนี่แซ่เพื่อนอย่างแซ่เพื่อมันเหร รตราการวอกแตกคากค่ะโอ้หม่อนดีดีแตกตากขึง้นง่ายค่ะโอ้แ็ดไข่มันแข็งงอกเร็วค่ะจะเลื่อนตูบตไว้ค่ะแข็งแรงเฮ็ดจังไรค่ะวิธีธธอันนีกน็ต้องบอกค่ะนี่ผสมกันใส่โซมแดงฝาหนึ่งน้ำนิด สองสามองนี um ่แหละองนี่ก็สิประมาณอยู่สองร้อยลิตรก็ใส่ใส่นี่ประมาณฝาหนึ่งค่ะใส่อันสมแดงนี่ฝาหนึ่งผสมในน้ำในองค์ี๋ยวถอนมั่นมาแช่ลงไปประมาณแช่ประมาณสามสิบนาทีก็ได้แล้วค่ะสามสิบนาทีเราก็เอาคืนเวลาเข้าไปปลูกมันจะกระสีงอกเร็วค่ะงอกหักลายหักลายก็คือได้หัวหลายหัวใหญ่เรามีอย่างอีกคันนี้อันนี้อันอันนนซ่องนี่บอค่ะอัน ที่แค่โอเคดีนี่อันกําจัดเพี้ยแป้งค่ะผสมไปนั<อ>่มและบางบางบางที่กับทอนมันมันอาจจะมีเพี้ยแป้งติดมาน้่ก็ได้ค่ะก็<อ>ะได้กับจัดเพี้ยแป้งไปนั่อันตามันกระบอกลายปมมันไดโกค่ะอันนี้ประมาณใส่ลายปันไดค่ะเวล่าผสมอันนี้อันนี้อันนี้ครึ่งซองกับสิบผสมอันขวดโคกนี่ได,ดส้สองลิตร<ว>สองลิงลตรสองลิตรสองลิตรค่ะกับใส่ประมาณอันโอ้คิดนไปได้กระโจโองหนึ่งนี่ ที่ห้าเอาไ,ไอ้ที่แคโอผสมเครื่องซองผสมในขวดนี่จ้าผสมน้ำผสมน้ำแล้วก็นี่เขารุ่งเส้นนี้ค่ะขยาวขยาวมันเข้ากันแล้วกับเทส ใส่ฟ้าใส่ใส่ใส่น้ำใส่ซ้ำน้ำดีค่ะนี่จ้าใส่อันนี้บดบดลายไปเลยค่ะเพราะว่าฉะนั้นเพรียแป้งค่ะขจัดเพรียแป้งคือแม่งี่อย่างที่ติดมาน้ำทอนพันธุ์นะเอันนี้จ้ามันจะมันจะไปเจาะยอดเข้าเวลาเข้าปลูกเวลาท่านเข้าปลูกมันก็่าจีนั่นไปน้ำโอ้ค่ะสองยางตีเข้อเองสองยางนี่แหละค่ะค่ะค่ะอันนี้หากแข็งแรงโป่งเร็วนี่นะค่ะจ้า อันนี้กับที่ก้อยอยู่นี่กับใส่ใจจะเกี่ยแป้งค่ะก็ยยได้ใส่แป้นคุ้มค่าเด้อค่ะเด้อขวดนึงคือรึ่งซองนี่กับิเด้ได้ขนาดขวดนี่ผสมแล้วกับใส่น้ำได้เป็นร้อยลิตรสองร้อยลิตรเอาไปซีดพ,พักซีดบักพริกบักเขือที่เผือดน้ำสวนขั้วห้าจ้าที่บักพริกบักเขือบักแตงบักงูดมักยังอ่ะนะจ้าไมีเพี้ย,มนนนนยไ,ไม่นอนอันตัวนี้นั่นกำจัดนอนเพี้ยได้ค่ะนี่ค่ะแม่นอันเนี้ย ที่เคโอบวกโอเคดีค่ะกับแกดเพียนอนผู้ใดไม่บุกพิกบุกานอนจอบุกพิกเน่าก,ก็ใส,สต่ตัวนี้อีกได้คู่กันทั้งสองอย่างนี่แหละค่ะอ๋อค่ะนี่นะค่ะนีจ้ะนี่แหละคู่กันทั้งสองย่างนี่แหละค่ะมีสมแดงสมแดงครับทีเคโอโอเคดีนี่แหละค่ะผสมกันถ้า,นา,านสนพาพใจอยากได้เหรอคะถ้าขันา คุณน้องสนใจอยากได้กัติดตอ่อมาได้เบอร์นี้เด้อค่ะ098 206 31าแปองเฮามซีของเขามีพร้อมทรงค่ะของคุณติดตอ่อพี่อรอละไทยเลยนะคะค่ะคุณคาใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงโสมแดงโอ้รวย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 เด้อค่ะเด้อรวยรวยค่ะ